เราไปเปิดเพชรกันเลยดีกว่า ไปเปิดกล่องกันเลยนะคะ มันคือสิ่งนี้ค่ะทุกคนวันนี้ที่เราจะมาเปิดกันก็ในช่วงที่เหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรอะมีกล่องนับพนันเนาะ คนก็จะชอบเปิดกัน เพราะว่ามันดูคุ้มมาก แต่วันนี้คุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ เรามี ID Top Spender ของ Sonic Boom ของเรานะคะ ก็จะมาทดลองให้เราว่าในตัวของการเปิด 100,000 เพชรเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ก็ได้คุ้มค่าแค่ไหนเนาะ มาเปิดกันค่ะ หีบแรกขอเลิศเลิศขอแบบ scroll collab มาเลย หรือไม่ก็ scroll รวมธาตุมาเลยนะคะ เอ๊ะเหมือนจะลืมจดเลทสีแสงลืมจดเศษแสงมืดนะคะ โอ้ ได้เศษ Legend 50นะคะ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ก็จะได้ประมาณ8ใบ แต่ว่าได้เศษ Legend มา50เลยนะ เปิด13กล่องแล้วก็จะมานับกันนะคะ เฮ้ยแต่ rune มันก็โอเคอยู่นะ ดูแล้วมันได้ rune ค่อนข้างสวยอยู่ทุกคน อันนี้กล่องที่3เอ๊ะหรือ4แล้ววะ4กล่องที่4แล้วนะคะ กล่องที่4อันนี้กล่องที่5แล้วเนาะ เพิ่งได้เศษแสงมืดครั้งแรกนะคะ กล่องที่6ก็ยังไม่ได้อะไรดีๆเท่าไหร่ แต่ว่าดูจากสกอร์แล้ว อ๋อบวก9พอ คนเรา ID เพชร500,000นี่ต้องกลัวเปลือง mana ด้วยเหรอ ฉัน 550,000โอเค rune ไม่ได้ใช้เลย เธออยากได้ mana มาก เธอจะได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ มีใครได้นับไหมอะว่าเราเปิดไปกี่กล่องแล้วอะ 54,000 คิดง่ายๆนะคะ ละเหนื่อย โอ้ โอ้ นี่ได้แสงมืดเกือบใบอยู่นะ ได้ตั้ง30 40 ได้ตั้ง40ใบ อันนี้ได้เศษตั้ง40อันนะคะบอกรู้ไหม อันนี้น่าจะครบแล้วหมื่นแรกนะ มันไม่สะดวกจริงๆ ใช้ Excel นี่เด็กรุ่นไหน จะเป็นเด็กรุ่นไหนไปได้โถ ให้ครบ13ครั้ง เลิศอยู่นะ ส้มเยอะมาก เอาเก็บไว้ไปบวกแล้วกันเผื่อทำเบอร์บอส อันนี้แอบได้สกอร์น้อยมาก คือได้แต่รูน อันนี้6เอาเหรอ ถ้าไม่9งั้นก็10งั้น 11นะคะ เหลือ 53,000 ใช่ป่ะ แปลว่ามันต้องเปิดประมาณ2ครั้ง Excel ดีกว่า เอ๊ะ ไม่ได้แล้วป่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกๆ10,000เพชร โอเค 10,000 เพชรที่3 ไปค่ะ แวะมากดไลค์ให้2ทีครับ FC จากพิชชี่ซะด้วย คุณหนูเทนคุง หมื่นที่3โอ้โห มันมีอยู่จริงไหมคะเนี่ยไอสกอร์ดีๆเนี่ยนอนยี่เลยค่ะ อันนี้ชุดนอนนะคะ เดี๋ยวขอโชว์หน่อย อันนี้คือชุดนอนมูจินะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณ อ๋อ สวัสดีค่ะอาจารย์เมฆ ขอบคุณที่มาดูช่องไร้สาระของเรา รู้สึกยากมากกับการที่ต้องบันทึกไปด้วย ตอนนี้เริ่มค้นพบแล้วว่าจริงๆแล้วการตี RTA ง่ายกว่าการมาเปิดกล่องพนันแล้วต้องจำนะ อุ้ยไป จะมีของหายากไหม หมื่นเพชรจะคุ้มหรือไม่ อันนี้คือไฟแบบไฟไฟนะคะ โอ้แสดงว่าคนที่เปิดแบบว่าไม่กี่อันแล้วได้สกอร์พีคๆนี่ต้องดวงดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยกำลังจะ 13,000 เพชรแล้ว เอ้ยกำลังจะ 30,000 เพชรแล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรดีๆขนาดนั้นเลยค่ะ เหลืออีก1อันนะคะสำหรับหมื่นเพชรที่3 เริ่มไม่เลิศแล้วอะ ผลประกอบการของหมื่นเพชรที่3เอาไปบอกเองแล้วกันนะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้คือประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปทำรูปสวยๆแล้วเดี๋ยวทำสรุปให้ เพราะว่าที่ตั้งใจมาเปิดวันนี้แสนเพชรก็คืออยากจะเหมือนได้สรุปด้วยว่า เอ้ยมันคุ้มไหมได้อะไรหรือเปล่า ตามมาจากวาเลนไทน์ขอบคุณมากเลยค่ะท้าทายมาก สรุปอุปกรณ์คืออะไรกัน โอ้โอ้โอ้มีเศษ Transcendent ด้วยค่ะ อันนี้มีเศษ Transcendent เศษสกอร์5ดาวแท้ 20 ใบ เย่มาทันไลฟ์สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งโอลิเวล่านะคะ การบ่งรูนให้ลงดีๆนี่มันยากเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้รอบนี้เหมือนจะมีว้าวออกมาเป็นตัวเศษทรานเนาะ ยังไม่มีอย่างอื่น ยังไม่เจอสกอร์ collab และยังไม่เจอรวมธาตุและยังไม่เจอแสงมืดแบบเต็มใบเลยนะคะ ตอนนี้หวังจะได้เหรอครับ กล่องดูดซับ เรียกว่ายังไงดีคะ ต้องหวังค่ะหรือเปล่าแบบเสียงไม่หวานไม่สาวหรือเปล่าคะ เราค่อยมาดูตรงสรุปกันบางทีเปิดไปเราอาจจะไม่ได้นับจำนวนส้มขึ้นมา เปลี่ยนรูปด้วยพี่ไม่เนียนแล้ว ช่องนี้ไม่มีคนจริงๆเลยนะคะ ใครบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ อันเนี้ย ถ้าเทียบกันแล้วรอบ 30,000 ที่2อะคุ้มที่สุดเลย สรุปช่องแชทเป็นช่างประปาค่ะกล่องที่ 50,000 กันนะคะ เรามากล่องที่ 50,000 กัน สวัสดีคุณคนดีเกมเมอร์นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีมากๆยังซ่อมประปาได้ด้วยนะคะ ผู้อยากเช่น ทุกคนแล้วยังต้องมาเป็นช่างประปงช่างประปาอะไรอีกพวกแกนี่ มา จริงๆแล้วเหมือนพี่บูมอะค่ะที่มาเปิดตัวหินเอาเรียกว่ากล่องนักพนันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไอดีที่จะเปิดหีบนักพนันกันเป็นแสนๆได้เนี่ยน่าจะต้องหวังจะได้สกอร์ปริมาณมากเพื่อเอาไปเปิดจากแสงมืดเนาะแบบว่าเอาถ้าทำอะไรเปิดแสงมืดอะไรอย่างงี้ เอาสักหายเอฟ เหยาเหยานี่แก๊งเดียวกันกับลูกจีนไหมเห็นชื่อจีนเหมือนกัน สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะใครเข้ามาแล้วยังไม่กด sub ฝากกด sub ให้ด้วยนะฝากกด sub ให้ด้วยนะ โอ้รอบนี้ได้เศษ Legend เยอะเองบ้งอ่ะ หนูรู้สึกแบบว่าหนูบ้งมากเลยตอนนี้ ไปเท่าไหร่เนาะรอบนี้ก็ได้ส้มประมาณ107ใบได้เยอะขึ้นได้เศษแสงมืด130ได้เศษ Legend จริงๆรอบนี้กับรอบที่แล้วก็ค่อนข้างถั่วๆเฉลี่ยกันใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปหมื่นที่6เพชรหมื่นที่6กันเลยดีกว่าผมไปหมดไม่คิดเลยว่าจะยากขนาดนี้ แต่เราหมื่นที่6แล้วเว้ยใกล้จะถึงความจริงแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาดูนะคะโอ้ย เอ้ยได้เต็มใบแล้วได้เศษเต็มใบครั้งแรกนะคะถึง ขอแบบแสงมืดเอ้ยไม่ใช่ขอ collab ได้ไหม อู้ อันนี้ถ้าเกิดใครที่เข้ามาเพิ่งชมสวัสดีนะคะวันนี้เรามาเปิดกล่องจุ่มนักพนันกันนะคะเป็น 60,000 แล้วค่ะเป็นกล่องที่ 60,000 เป็นกล่องที่เป็นเพชร 60,000 แล้วอุ้ยปวดหัว คนนั้น อีก2กล่องก็จะหมดหมื่นที่6จริงๆแล้วมันเหมือนดิฟกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอะเปิดเหมือนให้สุดท้ายด้วยทีละหมื่นแต่บางทีมันอาจจะมีช่วงที่แบบ คือมันจะเปิดได้ประมาณ13กล่องประมาณ13กล่องซึ่งน่าจะได้แหละค่ะน่าจะประมาณ13กล่องเท่าๆกันเราใกล้จะเป็นไทยกันแล้วค่ะทุกคน จะได้ส้มอยู่ที่ประมาณ100ประมาณ100เนาะประมาณ100ต่อครั้งค่ะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเศษ Legend เนี่ยก็จะได้รวมๆกันแล้วอะค่ะสามารถเปิด Legend ได้ประมาณ1ใบหรือเกือบ2ใบตลอดเศษแสงมืดได้ประมาณ1หรือ2ใบต่อกล่องค่ะจะได้ 10,000 เพชรเนี่ยจะได้แสงมืดประมาณ2ใบต่อกล่องแล้วก็สกอร์อื่นๆจุบจิบเนาะเดี๋ยวเราเปิดกันไปเรื่อยๆต่อไปขึ้นที่หมื่นที่6เอ้ยไม่ใช่ไปที่กล่องหมื่นที่7กันนะคะคือกล่องจุ่มหมื่นที่ 70,000 กันนะคะ รอบที่7 10,000รอบที่7 คุณฮามอนสวัสดีค่ะยาฮัลโหลเป็นคนไทยหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะคะฮัลโหลฮัลโหล เพชรเนี่ย โอ้มีคนกด sub เพิ่มขึ้น อุ๊ยจันแบงค์ จันแบงค์ทำไมถึงเพิ่งมากดไลค์ให้หนูทำไมจันแบงค์ถึงเพิ่งมา subscribe ให้หนูคุณโชกิบี้ใบหนึ่งอะแสนเพชร จะได้ไหมอุ๊ยได้หินล้อมหินหลอมนี่ต้องจดเนาะว่าเป็นเหมือนของแบบว่าไฮโซโบใหญ่ จันแบงค์สวัสดีค่ะ มันได้รูนดีอยู่นะจะพยายามแบบว่าไม่วอลแวร์กับรูนละเพราะว่าเดี๋ยวขายผิดขายถูกมากมาย รอบนี้แอบดูได้ดีอยู่นะเพราะว่าได้หินหลอมไปก้อนโอ้โห อันนี้คือฝันร้ายของการเปิดหีบนักพนันมาก คือถ้ามันเป็นหินแล้วมันเป็นแบบ X view แบบส้มแล้วได้ใช้เนี่ยแต่แบบอย่างเงี้ยคือแบบฝันร้ายเวอร์ เจ้าของ ID หนีไปแล้ว ถ้าเป็นจีน 400,000 เพชรจีนให้คีเปิดหมดเลยมันเยอะเกินอ่ะจีนเปิดแค่แสนเพชรนี่ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว โอเค ใกล้ละ อันนี้ 70,000 แล้วนะคะเป็นเพชรที่ 70,000 เมื่อกี้บ่นเนาะว่าถ้าได้เป็นหินลับส้มดีๆก็โอเคมันออกมาเป็นหินลับ7ตอนนี้เนาะทุกคนเราจะได้รอบนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรรอบนี้ได้ส้มมา101ใบก็ถือค่าเฉลี่ยอยู่นะได้เศษแสงมืดมาเกือบ2ใบเอาได้เศษแสงมืดน้อยนึงนิดนึงแต่ว่าได้ Legend รวมตอนนี้คือ3ใบค่ะสำหรับหมื่นที่7เดี๋ยวต่อไปเราไปกล่องที่80,000หมื่นที่8กันหัวจะแย่อยู่แล้วแต่พอมา2จีนแบบนี้ก็คือลาก่อน มาอันนี้เป็นเพชรที่ 80,000 แล้วนะคะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาดูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะอันนี้จะเป็นการเปิดกล่องจุ่มกันนะคะดูว่าแสนเพชรเนี่ยคุ้มไม่คุ้มได้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ 80,000 แล้วนะคะทุกคนอันนี้ 80,000 ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วทุกคนอดทนกันนิดนึงนะคะบอกตัวเองหรือบอกคนดูก็ไม่รู้ อ๋อมีคนกด sub เพิ่มขึ้นคุณเบอร์7สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ จริงๆเดี๋ยวต้องเหมือนตอนสุดท้ายเดี๋ยวสรุปให้ทุกคนด้วยเนาะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอะค่ะไอ้ที่เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยต้องไปมันมีรูนที่ต้องไปบวกอีกเนาะแล้วก็มีแฟกต์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราอะจะดูในแง่ของความคุ้มค่าของสกอร์กันก่อนคนที่เข้ามาดูก็คือขอบคุณมากๆแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบเข้ามาติดตามตลอดเลยแบบคนแรกๆที่กดเข้ามาติดตามคือรู้สึกซึ้งใจมากรู้สึกซึ้งใจมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยจริงๆโอ้ตอนนี้ได้เศษ Legend เกือบ7เกือบใบเลยนะคะ แต่ว่าแสงมืดเต็มใบไม่มีออกมาให้เห็นเลยอะ จีนอยากเป็นแค่ที่หนึ่งในใจคิดค่ะ อันนี้จีนจริงเปล่าวะ แป๊บนึงคือจีนการซับแบบมึงมันสามารถตั้งค่าให้แสดงได้ แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ตั้งค่ามันจะไม่แสดง มันไม่ได้ผิดที่ช่องคิราลา มันผิดที่มึงค่ะ อู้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 มีคนซับอีกแล้ว สวัสดีค่ะ อุ้ยนี่ฮาว นี่ฮาว ชื่อเป็นคนจีนนะคะ ไม่น่ารวมตัวมาก่อนเลย ทุกคนเราได้ตัวเซรีเจนมา2ใบค่ะ แสงมืดเป็น0เหมือนเดิมนะคะ น้ำได้13ใบ แต่ได้ส้ม93ใบ คือรอบนี้แอบเห็นว่าเศษรีเจนเยอะ แต่ว่าเศษแสงมืดก็น้อย จริงๆรอบนี้ค่อนข้างเกลือนะ อาจจะไปอยู่กับที่รูนหรือแฟกเยอะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สรุปเหมือนกัน พาไม่ได้นับรูนกับแฟก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ มา หมื่นที่8แล้วทุกคน สู้ๆอยากแบบว้าวๆว่ามีของว้าวๆได้ไหม ขอแบบเด้งขึ้นมาเป็นสกอร์ collab ไม่ก็รวมท่าสักใบ อยากให้พี่บูมได้หมูป่าแสงมากเวอร์ หรือไม่ก็ได้ทันจิโร่แสงนะคะ ไม่เป็นไร จริงๆจะบอกว่าได้ส้มเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าส้มแล้วเราไปเปิดได้5ดาวอะ มันก็ไปย่อยเปิดเป็นแสงมืดได้อยู่ดีนะคะทุกคน คือตอนนี้เกมมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร แสงมืดมันใช้คำว่าไงดี แสงมืดก็เหมือนจะหาง่ายขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้ ID พี่บูม ID ที่พาเปิดอยู่อะ stack แสงมืดมาประมาณ500ใบแล้วค่ะ แล้วยังไม่ออก คือแสงมืด500ใบได้เป็น ID พาคือน่าจะหลายปีอยู่อะ โอ้รอบนี้ได้ เอ้ย รอบนี้ได้ลมเยอะอยู่นะ สรุปฉันต้องคัด flag เองเหรอ เออ ฉัน skip flag เหรอแก ฉันขอโทษ แกไปด้วยเหรอ ฉันขอโทษ ฉันเบลอ ฉัน skip flag ไปเยอะเลยเหรอ เดี๋ยวฉันไปดูให้นะ อันล่าสุด ฉันน่าจะดูแล้วฉันก็เบลอไปเลย โอเค เจ้าของ ID บอกว่าเอาเงิน100,000นะคะ เติมเพชรมาให้เปิดหิน เอ้ย เปิดหีบนี้ 100,000 เพชรแล้ว ยังจะให้กูคัด flag เองอีกนะคะ อ่ะ รอบที่ 90,000 เนาะ ไม่ใช่รอบที่ 90,000 รอบ ก็ 90,000 เพชรนี้นะคะ ได้เศษ legend ประมาณ2ใบ แล้วก็เศษแสงมืด เอ๊ะ แป๊บนึงนะ 1215 หรอ เขียนเลขผิดแน่เลย เอ้ย จริงเหรอเนี่ย รอบนี้ได้เศษแสงมืดแค่ 40 นะคะ ไม่ถึง1ใบ แต่ได้ส้มสูงถึง 129 ใบ แค่มา แสนสุดท้ายนะคะ อันนี้คือหมื่นสุดท้ายนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปครบ 100,000 แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดตารางให้ดูค่าเฉลี่ยกันว่าเป็นยังไง เอ๊ะ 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 ฉันยังไม่ได้เอาจออันนี้ออกแป๊บนึงนะคะ โอเค ไม่ จะไม่ได้ scroll collab จริงๆเหรอเนี่ย อยากได้ scroll collab สักใบหนึ่งอะโอ้ มีคนกด sub เพิ่มอีกแล้ว ขอบคุณคุณชนาทิพย์เต็มนะคะ ขอบคุณนะคะ เปิดแล้วก็คัดเองค่ะ บ้าบอ ฉันต้องเป็นคนดีสิ เดี๋ยวฉันจะคัดให้ โอ้ย อันนี้คือหมื่นสุดท้ายแล้ว เหลือแค่ประมาณ 6,000 แล้ว จะได้ไหม เอ้ย ฉัน skip flag อีกแล้ว เดี๋ยวฉันไปคัดให้ คือเหมือนตอนนี้ในใจจ้องแต่แบบ scroll จ้อง scroll อย่างเดียวเลยนะ ใกล้หมดแล้วทุกคน จะได้ไหม จะมีอันเต็มใบว้าวๆมาแค่อันเดียวเองเหรอเนี่ยทุกคนเห็นได้เลยนะคะว่าการเปิดแสนเพชรเนี่ยยังไม่ได้ scroll ในจินตนาการที่ทุกคนอยากได้เลยนะคะ จะเปิด รีวิวแพ็คของ ID Genie ต่อนะคะ ช่องนี้ดูแล้วไม่ได้ทำอะไรที่เป็นของตัวเองเลย เพราะว่าของตัวเองไม่มีทรัพยากรจะมาทำคอนเทนต์นะคะ โอ้ย ใช่ แต่มันได้ scroll ท่าแล้วก็ได้พวกแฟก จริงๆมันก็มีความคุ้มในแบบของมัน แต่ว่าถ้าเทียบกับการเปิดเพชรปกติสำหรับคนที่เปิดเพชรปกติ อันนี้คือคุ้มกว่ามากๆนะคะ แต่ก็ในใจก็อยากจะได้อันว้าวๆเหมือนกันเว้ยนี้ดีนะ จริงๆมันได้แฟกโอเคเลยค่ะ ได้แฟกเหมือนฟาร์มแต่ว่าได้เป็นส้มด้วย สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อ้าย scroll collab ไม่ออกนะคะ เสียดาย อ้าวสนาทิพย์คือต่อ พี่ต่อ พี่ต่อสวัสดีค่ะ พี่ต่อไว้เราจะไปร้องคาราโอเกะกันอีกนะคะ เราจะไป เป็นเกาหลีด้วยกัน ได้ดิฟอยู่ที่ได้เศษ Legend มา 260 เศษนะคะ เศษแสงมืดได้แค่100เดียว ธาตุน้อยมาก คือธาตุอะ บางทีก็เยอะเวอร์ บางทีก็น้อยเวอร์นะคะ แล้วก็ส้มก็ได้ไม่เยอะ รอบนี้ส้มคือไม่เยอะ เอ้า อะไร ฉันจะโดน PDPA ได้อย่างไร ใครจะมาทำร้ายฉัน นะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำตารางดีๆก่อนแป๊บนึงนะ ถ้าเทียบกับรอบแรกนะคะ ขออนุญาตทำสรุปตารางตอนนี้มันขึ้นมาให้เห็นเนาะในตารางในจอ ก็คือเราถ้าดูกับเทียบกับความคุ้ม โอเค มันได้หินล้อมมาเม็ดหนึ่งด้วยเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดู average อะค่ะทุกคนสิ่งที่ได้ average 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 ต่อหมื่นเพชรนะคะ AVG ต่อ 10,000 ทีนี้ถ้าเราดูที่ average อะค่ะ ต่อ 10,000 แล้วเนี่ย จากการทำสูตรก็คือนี่เลย ต่อ 10,000 เพชรนะคะ 7 ทันเนาะไม่นับเนาะได้หินหลอมหนึ่งด้วยก็คือ average ต่อ 10,000 เพชรของการเปิดหินกล่องหินหลอมจาก 100,000 เพชรที่เราคำนวณกันมาเนี่ย ก็คือ Legend อะโอกาสออก Legend คือน้อยมากนะคะ อยู่แค่ 0.1 ต่อครั้งเท่านั้น แล้วก็เศษ Legend นะคะได้ทั้งหมดประมาณ 224 เศษต่อครั้งก็คือประมาณ 2 ใบ เศษแสงมืดจะได้ที่ประมาณ 110 นะคะ อันนี้คือเฉลี่ยเนาะ แล้วก็จะได้อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร จะได้อยู่ที่ประมาณ 2 ใบต่อ 10,000 เพชร น้ำ 10 ใบ ไฟ 10 ใบ ลม 9 ใบ ส่วนส้มเนี่ยคือค่าเฉลี่ยประมาณ 100 เป๊ะๆเลยค่ะ น้องคิดทำ Excel นี่นะคะทุกคนก็สำหรับการเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย finalize รวมกันออกมา จริงๆ เดี๋ยวพาจะเอาไปลองประมวลผลอย่างอื่นเพิ่มอีกนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือ 100,000 เพชรคุ้มไหมจริงๆ ถ้าจะเปิดเนี่ยมันก็เสี่ยงเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะทุกๆ 10,000 เพชรเนี่ยมันได้เศษ Legend ประมาณ 2 ใบ แล้วก็เศษแสงมืดประมาณ 2 ใบต่อ 1 เศษ ก็ถ้าตีกับเปิดเพชรธรรมดาค่ะ ช่วงที่เราใช้ scroll 750 ซื้อแพ็คธรรมดาเนี่ย อันนี้คุ้มกว่ามากอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ยังไม่รวม rune ที่ได้อีก rune นี่ได้เป็น100เม็ดเลยนะคะ รวมๆทั้งหมดคือ rune ได้เยอะมากๆ แล้วก็ได้ flag ด้วยแต่ flag อาจจะต้องคัดเอา ทีเนี้ยในสิ่งที่ได้ค่อนข้างเอเวอเรสเฉลี่ยแน่ๆก็คือส้มทุกครั้งค่ะ ทุก 10,000 เม็ดยก10,000 เม็ดไม่ใช่ ทุก 10,000 เพชรนะคะ จะได้ส้มประมาณ 100 เท่ากับวันนี้เปิดไป 100,000 ใบนะคะ ไม่สิต้องบอกว่าเปิดไปทั้งหมด 100,000 เพชร เราได้มานะคะ ก็คือ Legend ใบหนึ่งเศษ Legend ทั้งหมด 200 2,195 เศษ เศษแสงมืด 1,010 เศษนะคะ น้ำ 96 ใบ ไฟ 99 ลม 94 และส้ม 1,032 ใบ ถ้าถามว่าคุณไหมได้ rune หรือ mana เท่าที่ดูตอนนี้มันก็เป็น rune อยู่ค่ะ เพราะว่า mana ยังไม่ได้ขายออกมานะคะ ก็ยังเป็น rune อยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงอาจจะเป็น mana แล้วก็เป็นได้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกอีกทีนึงเพื่อสรุปว่า rate อะไรได้เท่าไหร่ยังไงเนาะ สุดท้ายของวันนี้เดี๋ยวน่าจะประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับเปิดหีบนักจุ่มนะคะของเรา 100,000 เพชรมากเลยที่เข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ